สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้ มาพบพ้อกันในบรรยากาศบ้านๆอย่างแล้วครับผู้ชม มื้อนี้พามา ส่องทงไฮ่ทงนาเนาะครับผู้ชม มื้อนี้จะพามาตามตัวเลขของพ่อเริ่มเฮาเนาะผู้ชม ได้ข่าวว่างวดนี้พ่อเริ่มเฮาฝันดีอีกแล้วค่ะ ฝันในคืนวันพระต่องวดครับผู้ชม หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เลขของพ่อเฮา พ่อเฮาฝันต่องวด เลขของพ่อเฮามาสามตัวแตกเต็มๆเนาะผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้หมานกับพ่อเฮาส่งเสียงเข้ามาให้ได้ยินดีนำกันแน่เด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมา พ่อเริ่มนะคะ ถ้าเพิ่นฝันดีฝันเด็ดนะคะ ฝันเป็นแนวทางตัวเลขพ่อเฮาบ่หวงนะคะ เพิ่นกะ จะแบ่งปันให้แฟนช่องได้พิจารณาตลอดท่านผู้ชม งวดนี้ตามพ่อเริ่มเฮา พ่อเริ่มเฮาบอกว่าฝันต่องวดอีกแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าต่องวดเป็นวันพระเนาะค่ะ ฝันดีฝันเด็ดคือเก่าค่ะท่านผู้ชม จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดนะคะ เพื่อจะ ได้โชคได้ชัยได้โชคได้หมานกับพ่อเฮาอีกท่านผู้ชม ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเนาะท่านผู้ชมงวดนี้พ่อเฮาบอกว่า ฝัน เป็นปริศนาค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า ฝัน ดีคักนะคะ เดี๋ยวให้พ่อเฮาเป็นคนเล่าให้ฟังเนาะผู้ชมว่าฝันแนวใดจังใดนะคะ ให้ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบจังจัดเนาะผู้ชมแล้วก็ในคลิปนี้จะมีตัวเลขของน้องเซฟนำชม เลขของน้องเซฟเฮางวดที่ผ่านมา แม่ เพิ่นบอกว่า น้องบอกเต็มๆคือแปดหนึ่งน้องชม แปดหนึ่งกับแปดเก้าน้องบอกว่ามาเนาะค่ะ มาสี่ตัวน้องบอกว่าจังซี่ ก็มาเต็มๆเนาะค่ะ งวดนี้น้องบอกอีกแล้วค่ะผู้ชม เดี๋ยว ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะ ของพ่อเริ่มและกะของแม่ติ๋นนะคะ ให้ พ่อกับแม่เฮาเป็นคนเล่าให้ฟังนะคะ ว่าตัวเลขได้เป็นตัวใดแบบใดแล้วก็ความฝันของพ่อเริ่มเฮาได้เป็นแนวใดนะคะชมในฝันต่องวดไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฉันก็ยังบ่ได้ซื้อ
โอ้ยเซฟเซฟตี้บอกสามตัวเลยแม่นบ่แม่ติ๋น
เอองวดนี้มันว่ามีหามันวะ
อ๋องวดนี้บอกแล้ว
เออ
อ๋องวดงวดที่ผ่านมาอันน้องว่าว่าจังใดแน่ก็แม่ติ๋น
มันมันบอกกันงวดก่อนมันออกบอกแปดเก้ากับสิบแปด
โอ
เลขที่ออก้ที่ตูมันว่ะที่ตูมันก็สี่ใส่มันก็ยกมือขึ้นที่นี่งวดนี้มันก็บอกว่า
ป้า
อันมีหายกมือขึ้นสี่
งวดนี้บอกมีหายกมือขึ้นสี่นิ้ว
เออ
อ๋อ อันบอกบอกตัวเดียวติแม่ติ๋น
เออ
เอ้า
สิบแปดแทนที่สิซื้อข่อยไปซื้ออยู่แต่เลขลาวเลขไทยข่อยไปบ่ซื้อบัด
โอ้ยเสียดายคักเนาะแม่ติ๋นเนาะ
เออ
โอ้งวด
ซื้อสิบเจ็ดเมื่อวานนี่ซื้อสิบเจ็ดเพิ่นลืมสิบแปดเนาะของข่อยไปเอาน้ำข่อยเลยบ่ได้
อ๋อ
มีสมาธิสมาธิหยังซื้อสิบแปดซื้อสิบเจ็ดกับสิบเก้า
อ๋อ งวดงวดนี้บอกแล้วว่ามีหาติมีหาแล้ว
สิบเจ็ด เออ มีหามันว่าหัวนี่
แล้วก็ยกมือขึ้นสี่นิ้วแม่นบ่แม่ติ๋น อ้าว
แม่น
บอกแม่นคักแม่นเนี่ยเนาะ
เลขออกสี่โตคือเก่ามันว่าสี่โตชุดนั้นมันก็บอกมันบอกว่าสิบแปดแต่ว่าเลขออกสี่โตมันว่า
โอ้ค่ะ
มันก็ออกสี่เด้มันออกสี่
โอ
สี่แปดหนึ่งน่ะ
้ ค่ะ
ข่อยก็บ่เข้าใจแล้วจะ
โอ
จะยาสิแปลว่าเนี่ยใดเผื่อ
้ บอกบอกทั้งสามตัวเนาะแม่ติ๋นเนาะน้องเซฟเนาะ
แม่น
ปังคักอหลีเนาะเสียดายเนาะแม่ติ๋นบัดมือบัดฮอดมือแล้วลืมแม่นบ่ บ่ได้ซื้อสามตัวซื้อแต่สองตัวโอ้ยเป็นตาเสียดายคักจังว่าเพิ่นดวงอีหลีแม่ติ๋น อัน จังว่าโทรบ่อยแต่เลขออกโอ้ยบัดมาเบิ่งเอ้าเลขพอเริ่มเข้าสามตัวด้วยนี่สามตัวโตดซั่นดอก อันแสดงว่าดวงดวงเรามีเนาะเจ้าของโอ้ย
ถือห้าบาท
เพราะว่า
เพิ่นน่ะถือต้น
เออเพราะว่าคิดว่ามันออก
สิซื้อสิบคูณสิบก็บ่ซื้อได้ซื้อคูณห้า
โอ้เพิ่นเพิ่นซื้อคูณห้า
เออ
โอ้ก็ยังดียังได้เนาะ
ข่อยก็บ่ได้ข่อยยากเนาะข่อยยากน้ำมั่วน้ำควายข่อยละ
นี่น้องน้องเซฟบอกคือเลขหามาแน่นอนเนาะแม่ติ๋นเนาะ
เออมันว่าเลขกันงวดนี้ห้ามันว่ามันบอกห้า
อ๋อ หาแล้วก็ยกมือหาสี่นิ้วแม่นบ่
เออ
เออ เพื่อจะ
ออกสี่โตคือเก่ามันว่านี่นี่แหละ
อืมออกสี่โตคือเก่างวดงวดที่ผ่านมาก็บอกอัน แต่ว่างวดที่ผ่านมาบอกเป็นครูเนาะแม่ติ๋นเนาะบอกอันแปดหนึ่งเนาะ
เออ เออมันบอกถ้าพังเบิ่งจะก่อนถ้าพังเบิ่งมัน
อืม
หลายมือไปจะก่อนข่อยจะถามมันใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตอนโค้งสุดท้ายหาน้องบอกอีกเนาะแม่ติ๋นเนาะ โอ้ยเป็นตาเสียดายคักเอาบ่เป็นหยังเอาคุยกับพ่อเริ่มแน่เป็นจังไดฝันไป
อืม คุยกันจะเริ่ม
อ้าวโอเค
ว่าว่า
ใส่ละโอ้ยพ่อเริ่มสวัสดีค่ะพ่อเริ่ม
สวัสดี เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิอัดคลิปอันให้แฟนช่องต่องวดเลยได้บัดนี้ดีใจหลายพ่อเริ่มเอ้ยจะเป็นดวงคักอีหลีเนาะ
ได้
อันบัตรเลข
ได้แน่อยู่บ่ได้
ฮะโอ้ยอันสิมาขอโชคนำคนหมานด้วยป๊าดคือฝันแม่นคักแม่นแน่แท้ นึกว่าอันเลขเล่าไปแล้วสิบ่มาไปจัดใส่แต่เลขงัวพอเริ่มจะแม่นดวงคักดวงแน่สามโตโตดนะพอเริ่มเนาะเลขเจ้าเนาะ
เออ
ป๊าดเป็นจังได๋มานหลายบ่ล่ะพอเริ่ม
บ่ได้เฮาเฮานั่นชื่ออาจจะชื่อหลายได้เงินในโทรศัพท์บ่ทันมีเวลาซื้อหมูออกแล้ว
โอ้อันนี้เดี๋ยวอัด
ตอนแรกว่าจะสิ
ค่ะ
เจ้าเชฟคนเชฟบัดนี้เพิ่นว่าเงินบ่หลายเอาหาคนหาเพิ่นรุ่นตัว
ดวงดวงอีหลีเนาะพอเริ่มเนาะ โอ้ยยังดีเนาะค่ะยังได้สามตัวเนาะอันนี้จะตามความฝันต่องวดให้แฟนช่องเป็นจังใดเมื่อคืนพระใหญ่พอเริ่มตามน้ำข้นหมานอีกแล้ว
มัน มันบ่ทันได้มั่นใจนะฝันว่า
อืม
มันมันเป็นหรอวะอย่างนี้ไป
โอ
เออ้ว่าท่านว่าท่านมั่นใจว่าท่านจะบอกดอก
บ่ นึกว่ามันนึกว่ามันคักแน่แล้วเมื่อคืนนี้วันพาว่าพอเริ่มฝันดีต่องวดแท้ๆว่ามาตามให้แฟนช่องได้นี่
เออ
หา
ฝันฝันอยู่วันคักมันเป็นตานั่นนะก็ย่อย
บ่
อืม
บ่บ่
ของฝันก็กันจะฟังก็ช่วยฟังแต่ว่ามันหาเข้าว่ามันเป็นนะ
เอาเอาเว้าเว้าให้แฟนช่องฟังแน่มึงนี่มีแต่พูดถาตามได้บัดนี้พอเริ่มไว้สามตัวแตกบาดนี้เอา
เมื่อคืนนี่นั่น
ต่องวด
เมื่อคืนนี่ฝันว่าย่ายย่ายช็อกตายอยู่จัน
เอาอุ้ย ห้วย
ย่ายย่ายจำ
มันก็เป็นตัวเลขปานนั่นแหละพอเริ่มอันย่าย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 ใส
จังว่า ย่ายจำนี่แหละที่ว่าจะฟังว่า
เออ
ว่าเราเป็นแล้วเราช็อกก็กินยาแล้ว แข็งจะดีย้อนรถชันเราเล่านี่
โอ
ชันชันชันเราเล่าก็ขึ้นมาอยู่ดอก
้ ค่ะ
เออขึ้นขึ้นมาแล้วอุ้มเล่าว่าสิไปหาบทหาหมอนั่น
ป๊า ด อ๋อ
อุ้มไปแล้ว ไปหอดผมหมาสิไล่กัดหมาสองตัว
โอ้
เอออันนั้นก็ฝันอย่างว่ามัน
ค่ะ
หมาสิไล่กัดมันนี้หมาผัดไปว่าควายดอนสิไล่ชนนี่
ป๊าด
ห้องจะหมานั่นห้องจะหมาสองตัวควายดอนควายดอนเฮือนนี่ละ
อ๋อ ค่ะ
เออมันอย่างนี้มันหลดถืออะไรชนเขาแล้วอุ้มได้
ค่ะ
แลนขึ้นหลังคาเฮือนมันไป
โอ้ อันตอนตอนเจ้าอุ้มเพิ่นแล่นขึ้นหลังหลังคานั่นเพิ่นบ่ทันฟื้นบ่หรือจังใดหรือฟื้นแล้ว
อันฟื้นแล้ว
โอ
แต่ว่าอุ้มไปหาหมอแต่ว่าหาเราพื้นพื้นพื้นว่าแล้วนะ
้ ค่ะสรุปแล้วอันช็อกตายแล้วก็ฟื้นแม่นบ่พอเริ่มแม่
แม่น
ป๊าดฝันดีปานนั้นด้วยนี่
เขา เขาชันเราเขาชันเราเขาชันชันจับนอกจับทางเราเราขึ้นมานะวันนี้นะ
โอ้
เราเราขึ้นมา
ค่ะ โอ้
ตอนนี้ ว่าสิอุ้มไปหาหมอให้หมูซอยน่ะอุ้มไปประมาณสองตัวที่ไล่กัดห้องจะมาผัดห้องจะมาคว้าบังดอนผัดยินคว้าบังดอนจะมาไล่ชนนี่
อ๋อ ค่ะ
เออ
โอ้
แล้วอุ้มแล้วแลนเมื่อก่อนพอโอ้แลนขึ้นหัวราคาเฮือนหมดเลยวันนี้นะ
โอ้ขึ้นเทิงหลังคาเรือน
เออขึ้นบังสูงราคาเฮือนหมดแล้วว่าแลนนะ
ห้วย โอ้ ปาดปาดปาดพอเริ่มอันนี้ก็ฝันดีคักปานนั้นดูเนาะฝันต่องวดแล้วก็เป็นวันพระนำ
แต่ว่าจะไม่สิเป็นเรื่องกันในห้องมันก็มันห้องหนุ่มสำหรับห้องมันเลยจังเนี่ยว่าแล้ว
อืม ค่ะเดี๋ยวบาดนี้สิให้พอเริ่มตีความฝันเด้บาดนี้ต่องวดแฟนช่องสิได้เพื่อผู้ใด มีดวงสมพงษ์กันอีกเนาะพอเริ่มเนาะเอาถ้าเจ้าแปรเจ้าแปรว่าจังได๋ขึ้นเฮือนน่ะขึ้นเฮือนผู้ใดเอาบาดที่นี่
เฮือนมันเป็นเฮือนเจ้าของเฮือนเฮือนแต่ว่า ว่ามันเฮือนเจ้าของจะเฮือนเผยแล้วบอกว่าลบควายดอนชนแล้ว
โอ้
จะเคลื่อนผู้ใดนะว่าลบหนีตายวันนั้นหนีตายควายดอนอะไรควายดอนพญาลายชนเลยนี่นั่น
ค่ะ โอ
จน้ขึ้นวิทย์ วิทย์หลังคาเฮือนจนไม่ชนอะไรมันจังยานั่น
โอ
ก็เลยตื่น้นะวันนี้นะ
งวดที่แล้วฝันเห็นงวดช็อกตายเนาะพอเริ่มเนาะงวดนี้ฝันเห็นควายสองตัวแล่นส้นเนาะแล้วก็ได้
เออควายตัวหนึ่งไล่ชนเลยก็ม้าสองตัวสิไล่กัดนะ
อื ม มาสองตัวไล่กัดแต่ว่าพอพอเริ่มน่ะอุ้มแม่ตีแม่ตินน่ะตายแล้วฟื้นแล้วอุ้มแล่นขึ้นเทิงหลังคาเฮือนเนาะ
แม่น พอเราตายแล้วเราจนแข็งแล้วเราสั่นเรานะย่าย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 แล้วเราฟื้นขึ้นมาแล้วฟื้นแล้วออกน้ำแล้วแต่ว่าไม่ได้เศร้าครับ
อ๋อ เออ ค่ะ เออ
แต่อายุเล่านั้นอายุเล่าจังมันเท่าไรแล้วอายุเล่าหกสิบเท่าไรแล้ว
อืม ห่วยบ่แม่นอายุแม่ติ๋นสิมาอีหลีบ่พ่อเริ่ม
อายุเล่าหก บ่จักว่าเพื่อนว่าเมาบ่จักเนี่ยแปะเอาน่ะ
อืม
กันจะว่าอายุเล่ากันจังมันเท่าไรบ่ย่ายอยู่เจ้าเท่าไรย่าย
เออมามาอายุเราเท่าใดถามตู้เราเกิดเกิดพศหยัง
ย่าย พศสองสี่เก้าเก้า
เดี๋ยวนะพศเนาะ
อายุเจ้าจักปีเห็นหรอ
พศสอง สี่ เก้าเก้าเนาะแม่ติ๋นเกิดสองสี่เก้าเก้าเดี๋ยวลองบวกลบคูณหารเนาะค่ะ
เออสองสี่ อายุล่าอายุล่าหกสิบแปด
อ๋อเพิ่นว่าปีนี้เพิ่นหกสิบแปดแม่นบ่เพิ่นเริ่ม
แม่นแม่นเพราะหกสิบแปดตัวถามเราแล้ว
สองห้า อ๋อสองห้าหก เจ็ดเนาะค่ะสองห้าหกเจ็ด ลบสองสี่เก้าเก้าเนาะพอเริ่มเนาะ เท่ากับหกสิบแปดอีหลีเนาะค่ะหกสิบแปดปีพอดีเนาะ
เอออะไรต้อง เออ
เออ
แต่ว่าแล้วว่าหกสิบแปดแล้วเขาบ่จักดอก
อืมคันมาท่านท่านพอเริ่มมักนี่พอเริ่มมักอายุบ่หรือว่ามักเลขอีหยัง
คณิตเขาเลย จักจะมักแค่เขาว่าเพิ่นมักนั่น กับบ่ท่านมั่นใจเขาบ่ท่านบ่ท่านมักแล้วแต่ว่าเขาบอกอยู่ฟังนั่นแหละ
แมนแต่ว่าฝันดีคักเนาะพอเริ่มเนาะอันนี้ฝันแนวตัวเลขเด้นี่เพื่อจะมาไล่วันก่อนก็อีกก็เป็นได้เนาะพอเริ่มเนาะ งวด
แต่ว่าเนี่ยบอกความฝันมาท่านเป็นว่าบอกให้ฟัง
งวด ค่ะ ฝันพอเริ่มต่องวด
แต่ว่าเลข เลขงวดมันออกแล้วบางอย่างเขาสิว่ามือมันจะออกเนาะเนี่ยว่าอันนี้ว่ามันออกแล้วได้นี่
ค่ะ ค่ะ
ฝันมือมันจะออกนั่น
ค่ะ
คือมือมันจะออกขึ้นมาเอาฝันจับไหลเฮา
อ๋อ
โอ้ยตัวเฮาละตีว่าแปดหาปีมันจับสูงแต่เรามันจับปีเนาะจะตีเป็นแปดหนึ่งแปดสองอยู่ อันนี้มันจับอะไรเฮาปีนั่นปีตัวเดียว
อ๋อ อ๋อ อุ
ปีตัวนึงจับอะไรคือว่ายังแปดหนึ่งเฮาก็เฮาก็ตีว่าแปดหาแท้
้ย โอ้ โอ้เสียดายคักเนาะพอเริ่มเนาะ
เออมันมันก็มาตรงกับเลขรถนั่นแปดหนึ่งสี่นี่แหละเนี่ยว่าโอ้ยเฮา
โอ้ย พอพอพอเริ่มโอ้ยเสียดายบ่ได้ตามมันมือสุดท้ายเนาะพอเริ่มถ้าสั่นแตก
แม่น
แตกทั้งสองตัวสามตัวเนาะพอเริ่มเนาะ
เออ
อันอันนี้เพราะว่าความฝันพอเริ่มงวดที่ผ่านมาพ่อย้อนมาย้อนเบิ่งในปฏิทินพอเริ่มฝันต่องวดแบบนี้นะคะมื้อนั้นก็เป็นวันพระ
เออพันมาพันหมูมันจะออกอันนี้ พันตองวดพันว่าเครื่องเว้านะพันตองวดพันว่าย่าชอกตายคือนั่นนี่แหละ
อื ม
แต่เฮาเนี่ยบ่จักสิแปลว่าเนี่ยบ่จักสิมั่นใจในเรื่องว่า
ค่ะ
ไม่เท่แม่เหล็กยองค่ะ
เออพันฝันพอเริ่มงวดวันที่สิบหกเมษายนเนาะค่ะตัวนี้
เฮ็ดให้มาละ
เรายังเลย
อืม
ไม่เพ่เนี่ยไม่เพ่คือถอดเวลาจะได้
เอา อันนี้คือความฝันพอเริ่มก่อนเนาะพอเนาะ
เออก็พันตองวดแต่ว่าเฮาบ่บ่ท่านพันโทได้สิว่าได้เว้าให้ฟังซื่อตัวไว้ฟังก็ได้
ต่องวดเลยเนาะค่ะ อ่า แต่ว่า ถ้าพอเริ่มมักพอเริ่มกตีเป็นอายุของแม่แม่ติ๋นเนาะที่ตายช็อกตายกับ
เออ
กับพ่อสอเกิดเนาะพอเริ่มเนาะ
เออก็
อ้าว
เท่านั้นแล้วคันแม่นว่าสีก็คือแต่ว่าเฮาบ่ทันฟันธงนะ
ค่ะอันนี้คือให้ให้แนวทางไปก่อนเนาะพอเริ่มเนาะถ้า
เออ
โค้งสุดท้ายจังมาฟันธงอีกรอบนึงเนาะพอเริ่มเนาะหาฝันดีเนาะ
อืมพุ่นละหามันฝันไปอีกพุ่นละจังจังโทรมาใหม่อีก
ค่ะขอบคุณพอเริ่มได้หลายไซน้องเซฟบอกบอกตัวเลขบ่
แน่เจ้าว่าแม่แพ้บ่ล่ะบอกให้เลขเจ้าจะได้เงินบอกแพ้ล่ะ
งวดวงยาน้องน้อง
บอกว่ารอดบอกแล้วว่าเลขเอาใจบอกแพ้แน่เอาหยัง เดี๋ยวนี้บอกแพ้
บอก
บอกไม่ ฮะ
เด้ บอกบอกเอาบอกแล้วว่าบอกแพ้นะครับนี่ก็ได้
บอกไม่
บอกยาขึ้นนี่นะมันสิออก
เอออันบ่แค่บอกยากขึ้นนี่นะบอกบอกแพ้แน่น่ะ เดี๋ยว
เลขออกยังน้องเซฟ
อ่า
เลขออกยังลูกเลขเลขออกอะไร
แน่แม่แพ้แค่เทียบนั่นน่ะ เนี่ย
ฮะ
โอ้ย ยังมาเจอเจอยังมาหา
ไม่ได้ดอกแพ้อารมณ์บ่ดีเออเดี๋ยวมันอารมณ์ดีมันสิบอกเองดอก
เออ แสแสดง แมนแมนแมนเพราะว่าเมื่อคืนน้องบอกแม่ตินแล้วเนาะหนูสัมภาษณ์แม่ตินไปแล้วโอเคงวดนี้กะอันนี้คือความฝันต่องวดของพ่อเริ่มเนาะค่ะให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้หมานกับพ่ออีกเนาะค่ะขอบคุณพ่อเริ่มหลายๆด้วยค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางเดี๋ยวโค้งสุดท้าย
เออ เออ เออนั่นล่ะ ครับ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 อ่า
ถ้าฝันดีจะตามมาให้แฟนช่องได้พิจารณาอีกเด้อพ่อเริ่มเด้อ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณพ่อเริ่มค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมจะมาสรุปตัวเลขของน้องเซฟและก็พ่อเริ่มต่องวดเลยท่านผู้ชม งวดนี้น้องเซฟ บอกหามาแน่นอนเนาะค่ะแล้วก็ยกมือสี่นิ้วน้องผู้ชมให้พิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อว่าผู้ใดแปลเป็นจังใดนะคะแล้วก็เลขพ่อเริ่มงวดนี้เนาะคุณผู้ชม จัดเน้นๆนะคะเลขที่พ่อเฮาตีให้จะเป็นตัวอื่นไปบ่ได้เลยนะคะคืออายุของแม่ตินผู้ที่ช็อกตายเนาะคุณผู้ชม คือเกิดพศสองสี่เก้าเก้านะคะและก็อายุของแม่เฮา ครบรอบหกสิบแปดปีพอดีนะคุณผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลความฝันต่องวดของพ่อเริ่มนะคะ คลิปนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยโชคโชคมันมาในหิ้งปังๆกันสุขูสุคนค่ะโค้งสุดท้ายถ้าพ่อเริ่มฝันดีนะคะจะตามมาฝากแฟนช่องคือเก่าค่ะสวัสดีค่ะ